สวัสดีค่ะ เจ็ดสิ่งที่ควรทำเพื่อให้มีอายุยืน หลายคนนะคะน่าจะมีความปรารถนาที่มีอายุยืนยาว เพื่อที่จะได้อยู่กับคนรัก และได้มองเห็นสิ่งที่รักเจริญเติบโตได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ วันนี้นะคะเราก็มี เจ็ด สิ่งที่ทำแล้วจะช่วยให้คุณมีชีวิตยืนยาว หรืออย่างน้อย ก็ทำให้คุณเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายแน่ๆ เมื่อวันเวลาผ่านไปค่ะ หนึ่งนะคะ หาความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ในสมัยนี้นะคะ คงพูดได้ว่า งานหนักทำให้คนตายได้ เรื่องการทำงานนั้นนะคะ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนเนี่ยเครียด และรู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิตมากเลยทีเดียว จะทำอย่างไรนะคะ ก็เวลาเราเลิกงานแล้วเนี่ย อย่าเอางานกลับบ้าน นี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่คุณควรทำค่ะ สองนะคะ หาเวลาว่างทำในสิ่งที่คุณมีความสุข ชีวิตคุณมีเรื่องให้ต้องเครียดพอแล้ว หาเวลาว่างทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำแล้วมีความสุข ไม่ว่าจะนอนเฉยๆ อ่านหนังสือดูหนังเดินเล่น และช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขและอายุยืนยาวมากขึ้น แล้วก็หาสักหนึ่งวันนะคะ ในแต่ละอาทิตย์เลือกกิจกรรมที่เราจะทำแล้วใช้เวลากับมันให้เต็มที่ค่ะ สามนะคะ เจอเพื่อนสนิทบ่อยๆ มีงานวิจัยนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะ ที่ชี้ว่าคนที่ไม่ได้เจอผู้อื่น ไม่ได้เข้าสังคม มีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตเร็วกว่าคนอื่นนะคะ นัดเจอเพื่อนๆถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ จะทำอย่างไรนะคะ ก็แค่นัดนะคะ แล้วก็ยกเลิกทุกอย่างที่จะทำในนัดครั้งนี้ล่มค่ะ สี่ นั่งสมาธิวันละ ห้า นาที มีงานวิจัยมากมายนะคะ ที่ชี้ว่าการนั่งสมาธิเนี่ยดีต่อสุขภาพร่างกาย แล้วก็สุขภาพจิตมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องคิดไปไกลนะคะ ถึงว่าเราเนี่ยจะนั่งเป็นชั่วโมง ขอแค่วันละ ห้า นาทีก็พอแล้วนะคะ นั่งลงหลับตาหายใจเข้าออกอย่างวันละ สี่ นาทีก็ได้ค่ะ ห้า นะคะ ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่พอเหมาะ การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะนั้นอาจส่งผลดีต่อร่างกายของคุณ เช่น ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด นอกจากนี้นะคะ ยังมีรายงานว่าอาจจะช่วยเกี่ยวกับโรคสมองเสื่อมได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ลองดูคำแนะนำปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ ที่เหมาะสมสำหรับแต่ละคน จากรายงานวิจัยต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ไวน์เนี่ยยังเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่น้อยด้วย ลองดูไวน์ไม่เกิน สอง แก้วใน หนึ่ง วันค่ะ หก นะคะ ออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะคะ ก็มีประโยชน์มากๆกับร่างกายอย่างมหาศาลเลยล่ะค่ะ สามารถลดความเสี่ยงนะคะ โรคต่างๆ นอนหลับดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น รูปร่างก็ดีขึ้นด้วย หาช่วงเวลานะคะที่เราสามารถออกกำลังกายได้กำหนดไว้ให้ชัดเจน แล้วแค่ลองเริ่มทำมัน อย่าผัดวันประกันพรุ่งค่ะ เจ็ดนะคะ ออกไปรับแสงแดดบ้าง แต่อย่าลืมทาครีมกันแดดค่ะ แสงนั้นนะคะให้วิตามินดี ซึ่งเจ้าวิตามินดีเนี่ยจะช่วยปรับระดับแร่ธาตุอย่างแคลเซียม แล้วก็ฟอสเฟตนะคะ มีส่วนในการเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย เพิ่มความแข็งแรงให้กระดูกนะคะ ออกไปรับแดดในตอนเช้านะคะ สัก สิบห้า นาทีให้ผิวเนี่ยมันโดนแสงแดด แต่พอเกินช่วงเช้าไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ เพื่อป้องกันผิวจากแสงแดดด้วยค่ะ เจ็ดสิ่งนี้นะคะที่ทำแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะยืนยาวมากขึ้น แต่ละเรื่องนั้นค่ะก็ไม่ใช่เรื่องที่ยาก และเป็นเรื่องที่ควรจะทำอย่างไงนะคะ ก็อย่าลืมทำตามกันดูนะคะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ